ความผลัดเปลี่ยนที่ในโลกเรา ทั้งเขาทั้งเราก็คงจะเห็นด้วยกัน ไม่เที่ยงไม่แท้ปรวนแปรทุกวัน ผลัดเปลี่ยนแปรพลันยิ่งนานนับวันมากคน โลกเราทุกวันผลัดเปลี่ยนแปรผันง่ายได้ ทั้งหญิงทั้งชายไม่ดีไม่ร้ายเชื่อปน แต่ก่อนเศรษฐี เดี๋ยวนี้สิจน ผลัดเปลี่ยนเวียนวนจะแน่ชะไหนกับโชคโลกเรา เรานี่ก็เหมือนเวทีที่กว้างใหญ่ เราเกิดมาเพื่อใช้กรรมเก่า ว่าเด่นคนเสียที่เสียเปล่า เพราะว่าเขากับเราเกิดมาแสดงละครกันละครของโลกมีโศกมีทุกข์สุขปน ครุเคราระคนชั่วดีเจ็ดหนปนกัน อยู่ๆก็ร้ายเราหายไปพลัน ผลัดเปลี่ยนแปรพลันความดีเลวนั้นช่างกลับช่างกลาย โลกเราพันแปรแปรแก่เจ็บตายว่ายวน คนเราทุกคนเกิดมาไม่พ้นความตาย เกิดมาแล้วไม่แคล้วสักลายบทบาทสุดท้ายไม่มีใครตายเพื่อนเอ๋ย ที่ต้องดอกความดีให้สม ทุกๆสังคมจะได้นิยมชมเชยเมื่อพลาดเพียงพลั้ง อย่าซ้ำนักเลยไม่ช่วยก็เชยโปรดอย่าเยาะเย้ยเพราะหนัก